<laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไร
ดอมไปก่อนดิ เขาเรียกอะไรอ่ะวัสดุหรืออะไร <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่ากล้วย
ไม่ใช่เขาเรียกว่า
อุป
ไม่ใช่อุปกรณ์
เค รื่องปรุง
เขาเรียกอะไรวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
ฮะ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
Ingredient
เอาไปเถอะทำ
บอกเลย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้กล้วยค่ะ
กล้วยอะไรครับ
กล้วยน้ำว้า
อันนี้กล้วยนี้คือเอาไปถวายพระมาแล้วก็
อันนี้เราจะเอาไว้ทำกล้วยบวชชีสวยมากเลยค่ะกล้วย แล้วก็มีกะทิ
ใช้กี่กล่องอะกะทิอะ
ใช้เราต้องดูก่อน
จริงๆใช้ 2กล่องก็ได้มั้ง
สองเอามันอันนี้เอามาเผื่อแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
มาปิดหน่อยนะลูกค้าเข้าปิด
โอเค ที่ใส่
ตอนแรกอันนี้จะเป็น หม้อที่เราจะใช้นะครับ หม้อธรรมดา
แล้วก็เราก็จะปอกกล้วยเข้าปาก
อ้าวแล้วทำไมเราไม่ทำน้ำก่อนนะเราต้องปอกกล้วยก่อนเนาะ
เราต้องปอกกล้วยก่อน ปอกกล้วยก่อน วิธีการปอกกล้วย
กล้วยใหญ่มาก
อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่
มันต้องใช้กล้วยแบบไม่ค่อยสุกหน่อยใช่ป่ะมันไม่งั้นมันจะเละใช่ป่ะ ไหนทำท่ากินสิ
แล้วหั่นยังไงอะ อุ้ยอ๋ออุ้ยมันหั่นอย่างนี้
ก็หั่นแบบธรรมดานั่นแหละ
อย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ผ่าครึ่งก่อน
ผ่าครึ่งผ่าครึ่ง
ผ่าเอาเขียงไหมเอาเขียงไหม
อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ผ่าครึ่งไงอย่างนี้ไง
ขอเขียง
อย่างนี้ไง
เอ้ยจริงๆไม่ต้องใช้เขียงหรอกอย่างนั้นแหละ
ลูกหนึ่งได้ 8 ชิ้นอ่ะใช่ค่ะลูกหนึ่งได้8 ชิ้น
แล้วก็ผ่าอีกทีนึง
พอแล้วพี่ถูกแล้ว
จะเอาคำเล็กคำใหญ่อ่ะนี่
แต่จริงๆไม่ว่าหั่นสามได้เลยนะหมายความว่า
ยาก
นี่อย่างนี้อย่างนี้
เอ้ยอันนั้นเล็กไปเล็กไปจริงๆอ่ะมันต้องผ่าแบบว่าเป็น3ท่อนนะอันนี้มัน
อันนี้อย่างนี้ไง
ทำไป
หรือว่าอย่างนี้หรือว่าเอาแค่นี้
ไม่มีแล้วก็หั่นเฉียงเฉียงเฉียงทีนึงหั่นเฉียงอ่ะ นึกออกปะหั่นอย่างเงี้ยไม่ใช่เอออย่างนั้นแหละเพราะว่าใช่ไม่งั้นถ้าเกิดหั่นเป็นตรงๆอ่ะชิ้นมันจะเล็กแล้วมันจะเละ
อย่างนี้
นี่คือใช้ความรู้ส่วนตัวไม่ได้เรียนมาจากที่ใด มันจะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เลยอ่ะ งั้น
ได้สิ
ตอนนี้พี่หนิงปอกกล้วยไป
ไปทำกะทิเลย
เดี๋ยวเราจะเอาหัวกะทิอันนี้เป็น หัวกะทินะครับเราจะเอาไปใส่หม้อกันก่อน ใช้ตอนแรก ใช้หัวกะทิก่อนใช่ปะอ่ะตัดให้หน่อยดิ
บอกแล้ว มันเหมือนกัน
แล้วก็เอาหัวกะทิไปใส่ ในหม้อ หุยมันข้นมากเลยนี่ ใครโทรมา มันโอเค เมื่อกี้เราใส่กะทิกล่องเล็กไป1กล่องแล้วนะครับอันนี้ใส่กล่องใหญ่กล่องนึง จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกะทิที่เราคั้นเองมันจะอร่อยกว่าแต่ว่าอันนี้ก็ได้แหละ เปิดไฟ
เปิดไฟ คน
เปิดไฟนั้น นี่จะเป็นการทำกล้วยบวชชีครั้งแรกในชีวิต ของสุจิตรา
เขาทำบ่อยแล้ว
ก็บอกมากินได้ไหม
ไม่ใช่
เราต้องคนไปเรื่อยๆให้มันแตกมันใช่ปะ
ไม่ถึงกับแตกหรอกมันเป็นกะทินี่ไง
แล้วเอาน้ำตาลใส่
มันไม่ใช่ กะทิแบบที่เราคั้น
แล้วเอาน้ำตาลนั้นใส่ตอนไหน
ก็เดี๋ยวมันรอเดือดก่อน ได้เลย
แล้วเราต้องคนมันไว้ตลอดปะ
ไม่ต้องก็ได้ ถ้าไฟมันยังไม่นี่อยู่
ต้องเป็นไฟแรงหรือไฟอ่อนๆ
ยุ่ยน้ำใส่อ่อน
ไฟปกติอะไฟ
งั้นเอาไฟแรงก่อนได้ไหมอะให้มันเดือดก่อนแล้วเราค่อยทำไฟอ่อนๆ
เอาเลย กล้วยมันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
กล้วยมันจะแข็งอะ
เนี่ย
เอ้ากินอะไรอะ
เข้ากล้อง
โอ้ยมันต้องคนดิ อันนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนๆแล้วนะครับ น้ำตาลปี๊บเราใส่เท่าไหร่ดีแค่1ทัพพีนี้ก็น่าจะพอนะ
ไม่หวานเพราะว่ากล้วยมันหวาน
ต้องใส่หมดเลยใช่ปะ
ใช่
งั้นเอามาดิใส่เลยปะ ใส่เลยก็ได้นะ
ร้อนยัง
เอามือมาจิ้มดูดิโอเคตอนนี้กะทิก็เดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ ตัดเลยใช่ปะ
เอาก้อนหนึ่งเลย
ใส่ไปดิอ่ะ
มันจะถูกโอเค
แล้ว ไม่ถ่ายวิดีโอ
นี่
ไม่วิดีโอเหรอ ถ่ายได้เหรอ
มีด้วยเหรอ
น้ำมันอยู่นี่
พี่หนิงเดี๋ยวแป๊บนึงยังน้ำตาลไฟไอ้น้ำตาลปี๊บยังไม่ละลาย
นี่มันกินอยู่
มันมีเศษอันนี้ด้วย เดือดแล้วนะครับแล้วก็คนให้น้ำตาลปี๊บกับกะทิเข้ากันแล้วเราก็จะใส่กล้วยแล้ว โหลด สนุกไหมครับ
ร้อนค่ะ
อยากกินกล้วยบัวชี นี่กล้วยมันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ มันห่ามไปแต่จริงๆแล้วเราต้องให้มันนี่กว่านี้ ตอนนี้ก็
สวยมาก
ปิดฝาไหม ตอนนี้ใส่กล้วยไปแล้วก็รอ สักพักหนึ่ง ทำมากี่ครั้งแล้วครับ
ทำมาครั้งแรกนะคะ
<laughs>
ครั้งแรกในชีวิตที่ทำกล้วยบวชชีอะค่ะ
คือเราก็คงต้องหาอะไรทำกันไปเรื่อยๆครั้งแรกในชีวิตซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่าแต่ว่าก็จะพยายามทำ แม่ก็ทำให้กินบ่อยนะแต่ไม่เคยดูกินอย่างเดียว
เปิดได้ไหมเดี๋ยวมาพี่หนิงเปิดให้
เดี๋ยวตอนนี้เราก็รออย่างเดียวนะครับ
ถ้าไม่หวานให้เอาน้ำตาลปี๊บใส่
ตอนนี้รอแล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงกล้วยสุกพอดีไหม สักระยะหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ใส่เกลือเลยนะครับ
หวานแล้ว ใส่เกลืออีกหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ
ใส่เกลือพี่หนิงเอามือมาจุ่ม
นั่นน่ะเกลือนั่นน่ะ แบนๆฝาชมพูค่ะ อุ้ย
ดูพี่เก๋ใส่ดีนิดเดียว มันใช้ทัพพี
ใครหั่นกล้วยอย่างนี้
พี่หนิง
พูดตายแล้วใครก็หั่นกล้วยอย่างนี้ค่ะ
มันน่ารัก
พี่เปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ลสั่ง จริงเหรอ
ไม่ใช่ กล้อมแกล้มแล้วไหมครับ
ทำไปหรือยังครับ
ต้องใส่กะทิอีกไหมครับ
ได้แล้วค่ะกะทิเข้มแล้ว
หลังจากที่เราล้มลุกคลุกคลานกันมาสักพักหนึ่งก็มี professional เข้ามาช่วยเหลือ
มาชิมค่ะทุกอย่างอยู่ที่ชิมค่ะ ชิมหน่อย ใช้ได้แล้วค่ะ
ไงครั้งแรก กล้วยต้องรอ
ดูกล้วยหน่อยดิ
กล้วยมันยังไม่สุกไหมครับ
ไม่รู้เนาะ
กล้วยมันจะฝาดอีก
ใช่กล้วยมันจะฝาดเป็นนิด
จริงกล้วยได้แล้วนะ เดี๋ยวจะแช่หน่อย
คิดอีกนิดนึง
กล้วยจะฝาดเพราะว่า
เพราะมันหาม
มันหาม
ลงมาจากข้างบนเมื่อกี้
ถามลงมา
ปิดฝาไว้แป๊บนึงเดี๋ยวก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
ได้แล้ว
ตอนนี้ก็ ที่ทิ้งไว้เมื่อกี้สักครู่ประมาณสัก3 นาทีได้ไหมประมาณไม่ถึง5
5 นาที
นาทีอะแป๊บเดียวแล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะครับตอนนี้ปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เปิด
เปิดมี อุ้ย
สวยงาม
ให้คนถ่ายอะค่ะชิมดูก่อน
ต้องให้คนอื่นชิม
เอาทำไมอะ
อันนี้ต้องให้ทางคุณอุ้ยเมื่อที่ครั้งที่แล้วเป็นคนทำชิม
หรือไม่ก็คุณหนิงชิมก่อน
อันนี้สีมันเหลืองเหลืองอ่ะเพราะว่าน้ำตาลปี๊บใช่ไหม
น้ำตาลปี๊บค่ะครั้งที่แล้วใส่น้ำตาลทราย
อืม
อ่ะคุณหนิงชิม
เดี๋ยวไปแอบไปดูพี่หนิงชิม
คุณหนิงบอกว่า
มันไม่ตากเป็น นี่เลย อันนี้เสร็จแล้ว
ชิมดิ
อันนี้ professional นะครับ
ไม่ใช่นั่นกล้วยบวชชีค่ะ
ร้อน
ผู้บวชชีมันต้องกินดินไม่ใช่เหรอ
กินร้อนนะคะอร่อยกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือด้วย แทนที่จะบอกล้างมือก่อนแล้วกินร้อนช้อนกลาง อร่อยค่ะ
หน้าตาอร่อยไหม
หน้าตาอร่อยมาก
ใช้ได้ปะ
กินได้อร่อยก็ไม่ฝาด
ไม่ฝาดนะใช
ก็ไม่ฝาดเหรอ เหรอ
่
ก็ไม่ฝาดจริงๆเราทำเก่งอ่ะเปิ้ล
ดีใจ
ไม่ฝาดเหมือนของอุ้ยรอบนั้นนะ
อะไรคือ
เดี๋ยวชิม
อันนี้กล้วยเชื่อมค่ะ
ของเรา
ชิมชิม
อันนี้กล้วยบวช อันนี้กล้วยเชื่อมที่พี่
กล้วยมันกำลังแข็งพอดีเลยเนาะ ไม่เละ
ใช่
แต่ว่าไม่ฝาดจริง
ใส่ให้
อืมอืม
อร่อย ใส่เกลือไม่หน่อย
พี่
มันจะนุบนุบ
อร่อย
เกลองกินกล้วยดูค่ะ
มันนุบนุบอร่อยดี
ไม่ฝาด
หวานหวานอยู่นิดนิด
ใหญ่ไปไหมเนี่ย
แต่ว่าใหญ่ไป
ใหญ่ไป
ร้อน นี่คือหน้าของความอร่อย
อร่อย
กล้วยมันจะเหนียวเหนียวหน่อยเนาะนึบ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 
กล้วยพันธุ์นี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยอะไรครับ
กล้วยน้ำว้า
กล้วย กล้วยน้ำว้า
ค่ะ
ลูกมันใหญ่มาก โอเคครับเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยววันหลังเราจะมาลองทำอะไร
แปลกๆ
แปลกๆครั้งแรกที่เป็นครั้งแรกของเรา กันใหม่ <laughs> น่ากลัว
ร้อน
อร่อย
อร่อยมาก
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ต้องกินลูกกับน้ำมัน
เดี๋ยวลองกินดูอร่อยอร่อย ไม่น่าเชื่อว่าพี่หนิงจะทำอร่อยขนาดนี้
เสี่ยงมากเลยนะเนี่ยเสี่ยงมากเลยนะเนี่ยที่โดนนั่นแหละ
เมื่อกี้เราใส่กะทิกล่องเล็กหนึ่งกล่องแล้วก็กล่องใหญ่หนึ่งกล่อง
กล่องใหญ่
อุ้ยกล่องใหญ่ด้วยเหรอ
น้ำตาล กล่องใหญ่ค่ะ
อืมอร่อยหวาน
ใช่ไหมอร่อยนะ
อร่อยหวานต้นกระดูก
อร่อยอร่อย
ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวคราวหน้า
แล้วกล้วยไม่ฝาดด้วยนึกว่าตอนแรกมันจะฝาดเพราะว่าลูกสุดท้ายที่พี่ หั่นอ่ะ
มันฝาด
มันดิบอยู่เลย
เดี๋ยวคราวหน้าเรามาคิด ทำอย่างอื่นกันใหม่ น่าจะเป็นอะไร
ที่ไม่เสี่ยงกับชีวิต
น่าจะเป็นอะไรนะคราวนั้นที่พี่เก๋บอก
อะไรนะ ไม่เชื่อมเหรอ
อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอที่เขา ที่เป็นอาหารของคนใต้ขนมคนใต้ที่บอกมาจากกลางวัน ที่เหมือนบัวลอยอะไรนะ
อ๋อ หนมอี
นมอี
หนมอี
ไม่เคยเห็นและไม่เคยกิน
ไม่เคยกินใช่ไหม
เรียกฝั่งนู้นมากิน
หนมอีจะทำเดือนสามเดือนสามคือตรุษจีนตรุษจีนก็ทำกัน
โอเค
หนมอีแล้วก็ จะมีปอเปี๊ยะสดก็จะร่วมกันทำ ลูกเด็กเล็กแดงมานั่งปั้นกันอีสีขาวก็กลายเป็นสีดำอะไรเงี้ยขี้มือ
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าอาจจะลองทำนมอี
คราวหน้าอาจจะลองกัน